สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thitiya Wongchampa ชื่อเล่นชื่ออิงอ่า ปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเก้าค่ะ เลขที่ยี่สิบห้า อยู่เอ่อโรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ค่ะ เอ่อ อันนี้ก็คือคลิปที่เรากำลังจะ อัดลง YouTube นะคะ ช่องของเราก็คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแรกนะคะ เออก็ ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำตัวยังไงอ่ะอันนี้ก็ อาหารที่ชอบก็จะเป็นเอ่อ ข้าวมันไก่ค่ะ กะเพราหมูกรอบ แล้วก็ อะไรก็ได้ค่ะไก่ทอด อิงเป็นไก่ทอด lover นะคะ อ่าแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบก็จะเป็นผักค่ะผักใบเขียวพวกเนี้ยอิงไม่ชอบกินผักมากๆเลย แล้วก็เออ กีฬาที่อิงชอบก็เมื่อก่อนอิงจะเตะบอล แต่ว่า พอโตขึ้นมาม หกแล้วก็ไม่ได้ไปเตะบอลค่ะทุกคน แล้วทีนี้ก็อยู่ที่บ้านเฉยๆเพราะว่าอิงขี้เกียจมากเลยค่ะ เอออิงก็ไม่รู้จะ แนะนำอะไรแล้วนะคะ ก็ขอจบการแนะนำตัวเพียงเท่านี้เลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ